รายการเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤศจิกายนปี 2565 ยังมีเงินเข้า 400 500 เหมือนเดิมไหมดูคลิปนี้บุ๋มสรุปให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐวันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ 26 ตุลาคมปี 2565 นะคะหลงวันที่ไปแล้ว <laughs> นะซึ่งมีอะไรเข้าเพิ่มเติมไหมนะคะเป็นรายการเงินสดกดมาใช้ได้กี่รายการนะคะวันนี้บุ๋มมาสรุปให้ฟังนะวันนี้ก็ใกล้จะสิ้นปีแล้ว2เดือนสุดท้ายให้หลังของปี 2565 กันแล้วเนี่ยทางรัฐบาลนั้นเขามีมาตรการอะไรบ้างนะคะแต่ก่อนไปรับชมบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะซึ่งบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในเดือนพฤศจิกายน 65 นะคะก็เป็นสิทธิประจำเดือนเลยนะคะวันที่ 1 พฤศจิกายน 65 ก็จะได้แก่วงเงินซื้อสินค้านะคะอุปโภคบริโภค 200 300 นะคะแล้วก็เป็นส่วนลดค่าก๊าซหุงต้ม 100 บาทก็คือจะใช้ได้ตั้งแต่ตุลาคมถึงธันวาคมนะคะ3เดือนต่อ 100 บาทนั่นเองค่ะใครใช้แล้วก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้แล้วนะต่อมาค่ะก็จะเป็นค่าโดยสารรถสาธารณะนะคะไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถไฟฟ้า นะคะแล้วก็รถเมล์บขส.เป็นต้นนะคะวิธีใช้ก็คือแนบบัตรประจำตัวประชาชนนะคะแล้วก็แนบบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตอนซื้อตั๋วนั่นเองนะคะต่อมาค่ะในวันที่ 15 นี้คือไม่มีแล้วนะคะของผู้สูงอายุนะคะเนื่องจากว่าตัดปีงบประมาณไปแล้วนั่นเองนะคะในเดือนกันยายน 65 ที่ผ่านมาค่ะทีนี้ก็จะให้เพิ่มไหมอันนี้ก็ต้องรอในปีงบประมาณปี 2566 เพิ่มเติมนะคะถ้าเกิดว่าเขาแบบมีการอนุมัติเพิ่มเติมเนี่ยผมจะรีบมาแจ้งให้กับพี่ป้าน้าอาทุกท่านที่เป็นผู้สูงอายุนะคะต่อมาจะเป็นวันที่ 18 พฤศจิกายน 65 ค่ะก็จะเป็นในส่วนของเงินคืนค่าน้ำประปา 100 บาทนะคะแล้วก็เงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทค่ะใครใช้เกินก็จ่ายเองนะใครใช้ไม่เกินนี้ก็รอรับเงินได้เลยค่ะวันหยุดเขาก็โอนนะคะต่อมาค่ะวันที่ 22 พฤศจิกายน 65 นะคะก็จะเป็นเงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการค่ะ 200 บาทใครที่เป็นผู้พิการอายุ 18 ปีขึ้นไปแล้วก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐถือบัตรคนพิการก็ได้เงินตรงนี้ไปนะคะแต่ถ้าไม่มีตรงนี้ก็ไม่ได้นั่นเองเนาะนะคะโอเคก็จะได้ประมาณนี้นะคะในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะส่วนมาตรการเพิ่มเติมนะคะตอนนี้เขากำลังหารือนะคะเขาก็แจ้งไปยังกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องหลายๆที่เรียบร้อยแล้วนะว่าให้เร่งหามาตรการช่วยเหลือนะคะซึ่งหลักๆเลยเนี่ยมาตรการยอดฮิตก็จะเป็นในส่วนของคนละครึ่งนะคะแล้วก็เราเที่ยวด้วยกันชอบดีมีคืนอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ น่าจะเติมเงินให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นแหละนะคะก็รอมติครม.นะคะเขาจะมีการเสนอเข้าในวันที่ 29 พฤศจิกายน 65 นั่นเองนะคะในส่วนของของขวัญปีใหม่นะใครรอโครงการมาตรการไหนบ้างก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยใครมีคำถามสงสัยหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมในเรื่องใดสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ